คุณต้องตอบพวกเราก่อน ว่าคุณเข้าไปที่เกิดเหตุทำไม
ผมตอบคำถามนั้นไปแล้ว ผมเข้าไปหาเบาะแสในที่เกิดเหตุที่พวกคุณหาไม่เจอไง
แล้วมันใช้หน้าที่มึงไหมมึงเป็นตำรวจเหรอะฮะ
ผมไม่ได้เป็นตำรวจ ผมถูกเชิญมาให้ช่วยดูคดีนี้
ถ้ามึงถูกเชิญมา แล้วมึงจะหนีออกจากที่เกิดเหตุทำไม
ผมไม่ได้หนี ผมเดินออกมาเพราะผมพูดในสิ่งที่ควรพูดกับพวกคุณไปหมดแล้ว ผมดูแล้วว่าผมคงไม่มีเวลามากพอที่จะมานั่งอธิบายเรื่องง่ายๆให้คนที่เข้าใจยากฟัง เพราะดูจากสีหน้าพวกคุณแล้ว ไม่ว่าผมจะพูดอะไรไป พวกคุณก็ไม่เข้าใจอยู่ดี
แล้วสัญลักษณ์ที่คุณว่าเนี่ยมันคืออะไร ทำไมพวกเราหาไม่เห็นเจอเลย
เคยมีการทดสอบจับเวลา การประเมินผลของสมองมนุษย์ โดยสมองคนทั่วไปใช้เวลาประมาณ 16 วินาที หลังจากได้รับข้อมูล แต่ก็มีบางคนที่ทำได้เร็วกว่านั้น และแน่นอนว่ามีบางคนทำได้ต่ำกว่าค่าเฉลี่ย
อ๋อ ผมเข้าใจแล้ว
19 วินาที
มึงจะอ่อนทำไมเนี่ยฮะมันหลอกด่าพวกเราโง่อยู่เนี่ย
25 วินาที แต่ก็ยังดีนะที่คุณยังคิดได้
มึงจะมาก ไปแล้วมึงเนี่ยฮะ ฮะใจเย็นอะไรของมึงวะ ปล่อยกู
ใจเย็นก่อนพี่ ใจเย็นก่อนพี่
เฮ้ย
ถ้าพี่ต่อยเขาไปอ่ะชีวิตตำรวจพี่บรรลัยแน่
อะไรของมึงเนี่ย
เขาเรียนจบด้านอาชญาวิทยาที่ประเทศอเมริกาพี่ แถมเขาจะเป็นผู้เชี่ยวชาญพิเศษของ FBI ด้วย ตอนที่อยู่ที่อเมริกา เขาจะชื่อว่าโทนี่ครับ
โทนี่
แล้วมันยังไงวะมึง จบนอกเนี่ยมันเป็นฆาตกรไม่ได้เหรอ
เป็นหรือไม่เป็นผมไม่รู้พี่ แต่ยังไงเราก็ต้องปล่อยเขาไปครับ
เดี๋ยวดิ
พอแล้วนะพี่
กูไม่ทำอะไรมันหรอก ครับ <coughs> ผมรู้นะครับว่าการสืบสวนเนี่ยมันต้องมีการตั้งสมมติฐาน เพราะฉะนั้น ผมก็จะขอตั้งสมมติฐานก็แล้วกันว่าคุณธันวา คุณกลับมาประเทศไทยได้1 อาทิตย์ ก่อนที่จะเกิดคดีฆาตกรรมที่สุขุมวิท เพราะฉะนั้นผมขอตั้งสมมติฐานว่าคุณคือฆาตกรทั้งสองคดี ฟังกูนี่ กูถามมึงหน่อยดิว่าทำไมมึงถึงไปที่เกิดเหตุได้เร็วนักทั้งนั้นที่คดีเนี่ยมันเพิ่งเกิดขึ้นไม่กี่ชั่วโมงและข่าวมันก็ไม่ได้แพร่ออกไป
ผมไปตามสัญลักษณ์ที่คนร้ายเขาทิ้งเอาไว้ในคดีแรกไง
มึงอย่าคิดว่ามึงจบนอกแล้วมึงจะหลอกกูได้นะฮะ ไอ้สัญลักษณ์ที่มึงพูดเนี่ยมึงคิดว่าจะทำให้กูดูไม่ดีดูโง่ในสายตามึงใช่ไหม ฮะ เฮ้ยเอาผ้าปิดกล้องวงจรปิดดิ
โหพี่มานี่เลย
มึงฉลาดนักใช่ไหม
ใจเย็น
พอได้แล้วพี่มันฉลาดไงมึงจะได้รู้ฮะเดี๋ยวกูจะตบให้มึงคว่ำไปใน16 วิเดี๋ยวมึงคอยดู
พี่ช่วยฟังผม15 วิได้ไหมพี่
อะไรของมึงอีกวะ
คืออย่างนี้นะพี่ท่านรองวิลาวัน เป็นคนเชิญคุณธันวาให้มาเป็นที่ปรึกษาของทีมเราพี่ จบไหมพี่
งานเข้าแล้วว่ะ
มึงพูดอะไรของมึงเนี่ย
ถ้าพี่มีข้อสงสัยอะไร ก็ไปถามท่านรองนะพี่ผมไม่เกี่ยวละ
ตบเลย ตบดิ
ดูพี่อะ
เต็มที่เลย
16 วิพี่ ลุย
ยังมีเวลานะ
จับเวลาให้
มึงบอกให้เร็วกว่านี้วะ
อยากบอกว่าฉันนั้นรักเธอเท่าไร บอกว่าฉันคิดถึงเธอแทบ อยากบอกว่าฉันนั้นรักเธอเท่าไร บอกว่าฉันคิดถึงเธอแทบ